กับสบายดีพี่น้องป้องปายลุงป้าอาอาว เมื่อสู่มองสู่บอนพี่น้องเอ้ย พบกับช่องเฮาคือเก่าแล้วพูไทบ้านนามื้อนี้ โอ้ยามเช้าๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสบายดียามเช้า หมดสุขุสุคนเด้อเนาะ อากาศก็หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้าบ่บ่เว้าหลายยายห้างมื้อนี้ มายามกับดักคือเก่าบ่ได้ยามหมดมื้อเมื่อวานนี้เนาะ มายามมื้อนี้ เบิ่งว่ามันสิมานหรือบ่มานนี่ ไปไปติดตามรับชมไปนำกันเลย อยากกับดักนกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่บรรยากาศยามเช้าๆแคมป์หนองพี่น้อง คักบรรยากาศก็ได้ ลมหนาวว้อยว้อยเนาะ สองสามมื้อหลังนะฮ้อนได้นี่กลับมาหนาวอีกแล้วไปไปติดตามรับชมนำกัน เป็นอะไร โอ้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยติดนกน้อยตัวนึงนี่ นกเต็มปูน โอ้หมานอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ หลังแรกเลยนี่ ถือแต่เมื่อวานนี่บ่เนาะ เราบ่ได้มายามแต่เมื่อวานนี่ หลังแรก ปลามันบ่เห็นแล้วนี่ เหยื่อเราบ่เห็นแล้วต้องมีเนี่ยตัวมากินอีกพี่น้องเอ้ย ขออนุญาต ปลดเอานกก่อนเนาะปลดเอานกแล้วใส่ตัวอีก มาหลังแรกก็หมานพี่น้องเอ้ยนี่นกน้อยตัวนี้ ได้ไปตัวนึงเลยเนาะเดี๋ยวเราห่างต่อก่อน <coughs> มามาลุ้นอีกพี่น้องเอ้ย มาลุ้นอยู่ หลังนี้บัดนี้หลังที่สาม มาลุ้นนำกัน น้ำน้ำ โอ้หลังที่สามมันยังบ่ลั่นพี่น้องนี่ หมดนกหรือบ่หรือว่าจังใด โอ้นกย่างก็หลายแล้วโอ้ โอ้นกย่างหลายขนาดพี่น้อง น้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้วเพิ่นลงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปเอาไปลุ้นอยู่ทางในก่อน เดี๋ยวเราเบิ่งบน เราสิห่างกลับอยู่กลางหนองเนาะ ว่ามันจะเป็นตาห่างบ่หรือว่าจังใด อ้าวหลังที่สี่บ่เห็นเลยครับ ลั่นอีกเลย โอ้มันลั่น โอ้มีแนวกินของเฮาพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นแต่หัวนกนี่เห็นว่าบ่ได้ยาหมดมือเมื่อวานนี่ โอ้ บ่ฮู้อิหยังมากินของเฮาเนาะ โอ้ เห็นแต่หัวพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนหาอีกก่อน หาใหม่อีกก่อนพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง น้องนี่ก็สิประมาณนี้แล้วนี่ น้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง โอ้น้ำแห้งลงหลายเลยน้ำบกลงหลายเลย เราเมื่อกี้เห็นแต่หัวโอ้ บ่ฮู้ว่าอีหยังกินของเฮาเนาะ เหลือแต่หัวให้เฮาพี่น้องเอ้ย หลัง ประมาณหลังก็ดี มีแนวมากินหัว ของเฮา หลังนี่ดิ เป็นจังไดอันนี้ อ้าว ร้านคือบ่ถึกหยังวะ ผ่านไปห้าหลังพี่น้อยถึงนกมาสองตัว ตัวนึงเหลือแต่หัวเนาะ นำมาลุ้นหลังนี้ ลุ้นหลังนี้ก่อน โอ้ ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว นกกดนกกดหลังนี้ โอ้ นี่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องนี่ อืม นกกดนกกดนกกด นี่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  อ่ะบ่ฮู้ว่าถึกเด้ เมื่อไหร่เนาะนี่ นกกดนกกดตัวนี้นกใหญ่นกใหญ่พี่น้อง โอ้ ตัวที่สามแล้ว ตัวที่สามแล้วพี่น้อง โอ้สงสัยถึกแต่เมื่อวานเมื่อคืนนี่ไปจัก นี่ โอ้ตัวที่สามแล้วนี่ สองตัวมีแต่นกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มาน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  ยังกลับอีก เจ็ดแปดหลังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตห้างห้างอีกก่อนห้างป้าไว้อีกก่อน ได้มาแล้วพี่น้องนกใหญ่ได้มาแล้วได้นกกระปูด หรือว่านกกดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนี่ นกกระปูดตัวนึงละ สองตัวนกน้อยเนาะ ไปไปลุ้นตัวใหม่ก่อน ลุ้นตัวใหม่นำกัน บรรยากาศ น้ำลืมแห้งเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกับดักก่อน ไปลุ้นกับดักน้องกัน อ้าวกับดักเขาลั่นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ หลังนี้มันลั่นทุกวันเลยหลังนี้ หมูมายามสุดนั้นก็ลั่นพี่น้องบ่เห็นติดหยัง นี่เราเปลี่ยนเหยื่อก่อนเนาะ เปลี่ยนเหยื่อก่อน เหยื่อมันดดเลยเปลี่ยนเหยื่อใหม่ใส่ก่อน มายาม เทื่อก่อนก็ลั่นดังนี่พี่น้อง ยามผ่านไปเจ็ดหลังพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันต่อ หลังต่อไป มาลุ้นมันนำกันเนาะ อ้าวหลังนี่ก็ลั่น โอ้ ลั่นแต่ว่าบ่ติดหยังทุกคน รู้ว่ามันหยังโตมันนี่ อยู่นี่เนาะ โอ้ บ่ติด ลั่นบ่ติด โอ้เห็นอยู่ขนนกพี่น้อง ลั่นบ่ติดหรือว่ามีคนเอาบ่หรือว่าจังไดเนาะนี่ขนนกมีอยู่ เดี๋ยวห้างปลาไว้อีกพี่น้อง ห้าหลังสุดท้าย โอ้น้องนี่ก็น้ำแห้งเลย มีมีเสียงเสียงไก่ไปเสียงอย่าง ชอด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 อยู่พี่น้อย เดี๋ยวมาจอบเบิ่งก่อน เสียงไก่ป่าบ่จัก ไปวิทย์มันเลยทุกคนเลย โอ้น้ำนี่มันลงมาหากิน น้ำกินปลาอยู่หนองนี่แหละพี่น้องเลย ไก่ปลานี่ เราบริใส่กลับไว้ในหลังนี่อยู่นี่เนาะผู้ เอาแต่ใส่อยู่ทั้งหน้าพี่น้อง หนองใหญ่ไปไปลุ้นกัน หนองสุดท้ายห้าหลังเนาะ หนองนี่ นี่มีสวนผักเขาพร้อม มีสวนผัก นี่มาลุ้นกัน นี่ ถึกเลยพี่น้องเอ้ยลังนี่ ลังเลขของน้องสุดท้ายเนาะอู้ มีคนเก็บขึ้นแต่เบิ่งพี่น้อง เพราะว่ามันสิเกะกลับขึ้นได้เนาะ นี่ มีคนเก็บขึ้นให้ ลังนี่ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อน ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึงพี่น้องเอ้ย นก น้อยเนาะนกน้อยตัวหนึงมาเพิ่มอีกแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นหลังต่อไปยังสี่หลัง โอ้หลังนี้มันยังบ่ลั่นเนาะ นี่เราเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อก่อนเหยื่อมันโดนแล้ว มันนั้นถือนก เต็มปูนพี่น้องอยู่นี่นกเต็มปูนตัวหนึง เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยพี่น้อง เหยื่อกับปลาเนาะเราตัดเอาเพราะว่ามัน เหลือตัวสุดท้ายแล้วเราตัดไว้เพื่อรางอื่นมันบ่มีเหยื่อเนาะ เราไปลุ้นหลังต่อไปยังสามหลัง โอ้ย หลังนี้ดิ เอ้า เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่ออีกก่อนพี่น้องหลังนี้ก็บ่ลั่น หลังนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยพี่น้อง ในสองหลังสุดท้ายบัดนี้ไป ไปต่อ มาลุ้นหลังนี้ยังบ่ลั่นบ่ บ่เห็นกลับเลยทุกคน บ่เห็นกลับแล้ว โอ้ ลูดไปนี่ เพราะว่าลูดไป โอ้มีแนวมากิน อ๋อ มันหยังอันนี้ โอ้ มีแนวมากินพี่น้อง โอ้ขนเปื้อนเลยนี่ นี่ โอ้ บ่ฮู้ว่ามันหยังกินมันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แมวป่าบ่หรือว่าโจรพร ที่มากินนกเฮาเนาะนี่ เห็นแต่คนเลย โอ้มื้อนี้ โชคบ่หมานปานใด มีแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย นกก็ได้บ่ได้ยามเมื่อวานนี้ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นรัง ต่อไป เหยื่อก็หมดแล้วเหยื่อสิเปลี่ยนนี่ก็ได้ มาลุ้นรังเข้มหนองบัดนี้ โอ้รังเข้มหนองก็บ่ส่งเลย รังเข้มหนองลั่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่า จะมันลั่นหยัง ดิ บ่ฮู้ว่าลั่นหยัง ถือว่าหมดพี่น้อง ได้นกมาอยู่ สามตัวเนาะ สามตัวหรือสี่ เออสี่ตัว ได้มาสี่ตัวมื้อนี้ตัวหนึ่งเห็นแต่หัว นี่คนเนี่ย ห้างตัวนี้ก่อนพี่น้อง ห้างปลาไว้คือเก่า เหยื่อเฮามันหมดละ